Honda City คันนี้ค่ะ ซี เอ็น จี ราคาดี สองแสน ต้นๆ เท่านั้นเอง ฟรีดาวน์นะคะ ผ่อนเริ่มต้นแค่ประมาณ สี่พัน เท่านั้นเอง ใครสนใจนะ สอบถามรายละเอียดหรือดูคลิปให้จบแล้วทักเข้ามาได้เลย พี่ๆคะวันนี้มาค่ำนิดนึงแต่มาอัปเดตรถสภาพดีสวยๆนะคะ Honda City หนึ่งจุดห้า ตัว V เครื่อง ซี เอ็น จี แท้ๆจากโรงงานค่ะพี่ๆ คันนี้นะคะ สภาพโคตรดีสภาพโคตรว้าวยังสามารถนะคะ จัดไฟแนนซ์ได้อยู่นะคะ พี่ๆคะสนใจนะคะ ต้องการรถแบบระบบแบบสองระบบพี่ๆคันนี้จัดมาให้ได้เลยค่ะ แถมนะคะคันนี้ฟรีดาวน์ได้ด้วย ใครสนใจสอบถามรายละเอียดทักเข้ามาได้เลยนะคะ คันนี้มีแค่คันเดียวเท่านั้นเองรีบๆหน่อยนะ ปี สองพันสิบสอง ค่ะ ราคาดีๆ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง ใครที่จะกำลังนะคะ มองหารถสภาพสวยๆ สภาพดีๆ ชอบแบรนด์ Honda แล้วชอบตัว City คันนี้ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์ ราคาก็ดีผ่อนก็ถูกดูให้เต็ม ดูให้จบในคลิปเต็มนะคะ แล้วทักเข้ามาได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอิ๋วรวมรถมือสองเกรด เอ ค่ะ พี่พี่ค่ะ วันนี้เจอเจอกันอีกหนึ่งครั้งนะคะหนึ่งคัน พี่ๆ ใครที่กำลังมองหารถสวยๆ สภาพดี ซี เอ็น จี แท้ๆจากโรงงานแบบนี้ จัดมาเลยหนึ่งคันค่ะ สีขาวแท้ๆเดิมๆจากโรงงาน โครงสร้างนะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำและไม่มีจมน้ำ ซี เอ็น จี ตัวนี้แท้จากโรงงานพี่ไม่ต้องห่วงไม่ได้ติดเองนะคะ มีลงในเล่มให้เราเรียบร้อยนะคะ ใครที่กำลังมองหารถสภาพดีๆ สภาพสวยๆ ว้าวๆ แบบนี้จัดมาได้เลยหนึ่งคัน คันนี้ราคา สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะพี่ๆค่ะ กระจังหน้าอย่างสวยนะคะ เหลี่ยมสีคมอย่างชัด ไม่ต้องห่วงนะคะ หลังคานะคะ ปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ พี่ขวา ด้านล่างช่วงล่างเหนียวแน่นหนึบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เครื่องแท้แน่นอนเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ พี่ๆ ใครสนใจสอบถามรายละเอียดคันนี้นะคะ ทักเข้ามาสอบถามข้อมูลได้ดูสภาพภายนอกภายในดูรอบคันนะคะ ดูเลขไมล์ดูราคาดูเรทผ่อนนะคะ หรือนะคะใช้เอกสารอะไรในการนะคะ ทำสัญญาพี่ๆคะหรือนะคะพี่ๆจะตัดสดก็ได้ยินดีนะคะคันนี้ราคาดีราคาเบา สองแสนสองหมื่น เท่านั้นเองใครสนใจนะพี่ๆค่ะทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดได้เลยคันนี้นะคะมีแค่คันเดียวราคาดีด้วยนะคะสเกิร์ตมาให้แล้วรอบคันด้วยนะคะติดฟิล์มมาให้แบบครบๆพี่ขาแม็กแท้นะคะตัวแม็กแท้จากโรงงานเลยนะคะแถมนะคะคันนี้นะคะจัดมาแล้วค่ะสปอยเลอร์หลังพร้อมไฟเบรกมีมาให้แล้วครบ City Honda เครื่องยนต์ i วี Tech นะคะตัวโลโก้ ซี เอ็น จี แท้บอกรุ่นครบแล้วเรียบร้อยด้านหลังมีเซ็นเซอร์ถอยมาให้แล้วสองจุดพี่ขาสเกิร์ตมีท่อหลอกมาให้ครบๆเลยคันนี้ค่อนข้างที่จะสวยนะคะไฟไล่ฝ้านะคะเส้นไล่ฝ้านะคะใช้งานได้ปกตินะคะสีนะคะพี่ดูสิ เรียบคมเลยนะคะคมกริบเลยพี่ขาอาจจะมีเก็บสีบ้างนะคะแต่ไม่ใช่แบบเก็บเพราะว่านะคะชนหนักมาหรือว่ายังไงเนาะรถนะคะใช้งานมาประมาณสิบสองปีนะคะใช้งานมาประมาณสิบสองปีมันก็ต้องมีบ้างรอยสะเก็ดหินจะบอกว่าโอ้โหใหม่กริบไม่เคยเก็บสีมาเลยนะคะสีแท้แน่นอนเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งคันอันนี้ก็ไม่ใช่แต่เราจะเลือกเก็บเฉพาะนะคะจุดที่มันเป็นรอยอาจจะมีรอยสะเก็ดหินบ้างนะคะหรือนะคะอ่ารอยบุบนิดหน่อยนู่นนี่นั่นแต่ไม่ได้สร้างความเสียหายนะคะอันนี้เรารีวิวกันตรงตรงๆจริงใจเลยนะคะฟิล์มติดมาให้แล้วครบนะคะคิ้วกันศาสตร์มีมาให้แล้วนะพี่ไม่ต้องไปทำอะไรเลยคันนี้ราคาก็เบานะคะบัตรประชาชนใบเดียวสามารถรับรถกลับบ้านได้ด้วยนะคะมาดูด้านหน้าค่ะพี่นะคะไฟนะคะตัวไฟเบ้าไฟนะคะซ้ายขวาอ่าให้ดูเทียบอย่างนี้เลยนะคะซ้ายขวา ค่อนข้างที่จะสวยนะคะใสเนียนกริบเราปรับสภาพมาให้แล้วเรียบร้อยคันนี้พลิกคว่ำชนหนักจมน้ำหนูบอกแล้วนะคะไม่รับมานะคะที่นี่ซีเรียสเรื่องนี้กรอไมล์เราไม่กรอกระจังหน้าค่ะสวยๆเลยนะคะโครเมียมนะคะพร้อมโลโก้ Honda สภาพอย่างว้าวป้ายทะเบียนโคตรสวยสองขอไข่ทอฐานแปดเก้าเก้าสี่กทมให้แล้วเรียบร้อยคันนี้สวยๆเลยพี่ๆขาเนียนคมกริบนะคะสีขาวสาวสีแท้นะคะสีแท้สีเดิมนะคะจากโรงงานเลยนะคะไม่ต้องห่วงนะคะคันนี้พลิกสีนะคะไม่มีนะคะพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำบอกแล้วนะคะเราซีเรียสที่นี่เราไม่รับนะคะตัวยางนะคะสามารถใช้งานได้อีกยาวเลยคันนี้นะคะแม็กนะคะล้ออลอยนะคะอย่างนี้ Honda แท้ๆเลยพี่ขาไม่ต้องห่วงสภาพช่วงล่างอย่างว้าวนะพี่ดูขอบประตูค่ะนะคะคันนี้กุญแจรีโมทมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะพี่ๆขากระจกแบบปรับพับไฟฟ้านะคะคันนี้พี่ถ้าได้ไปนะว่ารับรองเลยไม่ผิดหวังไม่เสียใจแน่นอนนะคะใครต้องการรถสภาพดีๆสวยๆแล้วผ่อนเบาๆพี่ขาใช้งานได้แบบสบายใจคันนี้ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์จะซื้อให้คนที่บ้านใช้ก็ได้นะคะหรือซื้อเป็นของขวัญนะคะบางทีนะคะคนในครอบครัวเพิ่งอาจจะเรียนจบนะคะหรืออาจจะเริ่มทำงานใหม่ก็ยังดีกว่าซื้อมอไซค์ขี่มอไซค์นะคะพี่ๆคะอุบัติเหตุมันเกิดง่ายนะทุกวันนี้นะคะ เหล็กหุ้มหนังก็ยังดีกว่าหนังหุ้มเหล็กพี่ถูกต้องไหมนะคะผ่อนบางทีนะคะพี่ๆคะผ่อนบิ๊กไบค์คันนึงยังแพงกว่าผ่อนรถคันนี้อีกต่างหากนะคะรถคันนี้นะคะสามารถนะคะนำพาความสุขไปให้ครอบครัวได้ด้วยบางท่านบางคนนะคะอาจจะเป็นรถคันแรกของครอบครัวก็ได้พี่ๆค่ะใครจะรู้นะคะอาจจะสร้างความสุขได้มากกว่า วันหนึ่งถ้าเราจะไปเที่ยวพี่ขาคันนี้นะคะอย่างน้อยนะคะก็ยังสามารถพาครอบครัวพาที่บ้านไปทานข้าวหรือไปทะเลหรือไปนะคะในที่ที่เราอยากไปโดยที่ไม่ต้องพึ่งพาใครนะคะการที่จะใช้รถกับใครสักคนหนึ่งพี่ๆขาทุกวันนี้ต่อให้เป็นญาติพี่น้องก็ช่างนะคะมันไม่ได้สนิทใจหรอกมันไม่เหมือนมีเป็นของตัวเองหรอกพี่ๆขาไม่ต้องห่วงนะคันนี้เดี๋ยวทำให้เดี๋ยวจัดให้ฟรีดาวน์ได้นะคะผ่อนแค่นะคะ สี่พัน เท่านั้นเองใครสนใจสอบถามรายละเอียดทักตามเบอร์ที่ให้ไว้ด้านล่างนะคะเบอร์นี้นะคะสามารถ add ไลน์ได้ นะคะ แล้วนะคะยังสามารถเป็นเบอร์ส่วนตัวเจอคลิปตอนไหน สามารถโทรได้ตอนนั้นพี่ๆขาไม่ต้องกังวล ไม่ต้องเกรงใจนะคะ ติดต่อได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทักมาได้เลยนะคะ ยินดีให้บริการยินดีให้คำปรึกษาค่ะ อยู่จังหวัดไหนสามารถซื้อได้นะคะ ออกได้นะคะ พี่ๆขาไม่ติดแบล็คลิสต์บูโรค่ะ มีเอกสารการประกอบอาชีพชัดเจนไม่ต้องห่วงนะคะ ไปที่ไหนไม่จบมาที่นี่อาจจะจบก็ได้นะคะ มีอะไรบอกกันให้รู้ให้ทราบล่วงหน้านะคะ จะได้หาทางช่วยกันได้นะคะ พี่ๆขาไม่ใช่แบบว่าโอ้โหถามอะไรก็ไม่มีไม่มีพอมาเจอหน้างานหงายอันนี้ช่วยไม่ทันนะ เพราะฉะนั้นจริงใจต่อกันค่ะ อิ๋วไม่ใช่คนที่จะอนุมัติเนาะอิ๋วคือคนที่จะทำให้พี่ๆได้ขับรถดีๆ สภาพดีสภาพสวยแล้วฟรีดาวน์ได้นะคะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า อี พี หน้าแล้วก็นะคะ ถ้าใครอยากได้รถสวยๆเกรด เอ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่องอิ๋วรวมรถมือสองแล้วขอฝากอีกหนึ่งช่องนะคะพี่ๆขาช่องอิ๋วรถกระบะมือสองเพชรยนต์ทั้งสองช่องนี้นะคะ จะรวมรถมือสองสวยๆเกรด เอ ที่ไม่กรอไมล์ไม่พลิกคว่ำไม่ชนหนักและไม่จมน้ำ ทุกคันสามารถฟรีดาวน์ได้หมดพี่ๆคะไปที่ไหนไม่จบมาที่นี่จบแน่นอนเจอกันได้นะคะ โทรหาเซลล์อิ๋วก่อนนะคะ หรือจะมาดูรถได้เลยที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ตั้งอยู่ถนนเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งมีนบุรีกรุงเทพมหานครนะคะ สุดท้ายนี้นะคะพี่ๆคะคิดได้แล้วตัดสินใจได้แล้วรีบทักมาได้เลยนะคะ พี่ๆคะคันนี้มีแค่คันเดียวขอบอกเลยคันนี้มีแค่คันเดียวนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า อี พี หน้าสวัสดีค่ะ